อย่โกรธกันนะโอมสอนแสงจินตนาการ
ดูม
สอนแสงจินตนาการ
เอ็กโค ชาโดเกต มนต์ผนึกแน่โอมคอร์รัปชัน
เลส
คำสาปเงา
ออลเฟเวอร์
ไลฟ์เดรน
ออมแสงฟื้นฟูสอนแสงจินตนาการเวทรักษา อย่าโกรธกันนะ
มนต์ย้ายร่าง
ไลฟ์ไฟ
เวทตราบาปเนตรราตรีดรีมแดซเซิลโอม
โอม ควันแห่งแสง
ดูม
ละอองแสงฟื้นฟู
ไลฟ์เดรน
โอม ไลฟ์ไฟ เวทรักษา ไลฟ์ไฟ
เอ็กโคโอมคำสาปมรณะ
อย่าโกรธกันนะ
ดูชั่น ล้มจะได้
ฮิว
ชาโดเกต
สอนแสงจินตนาการ
มนต์ผนึกแน่โอมคอร์รัปชัน ดูม
โอมเวทรักษา
โอม เชน
โอมแสงสว่างจะช่วยคุ้มภัยสอนแสงจินตนาการ
โอม แฟนทอมเบ โอมเฮิร์ส เนตรราตรีดรีมแดซเซิล
โอมฮิว
ดูดวิญญาณ
ลูมิเนตโอมสอนแสงจินตนาการเกราะแสงคุ้มครอง ออลเฟเวอร์ พาซิฟาย
สวับ
โอม
ดูม
สอนแสงจินตนาการละอองแสงฟื้นฟู
เนตรราตรี ดูดวิญญาณ
โอมเกราะแสงรักษา
ว้ายล้มจะได้
โอมเวทรักษา
โอม เงาจะออกมา
สอนแสงจินตนาการลูมิเนต
เชน รา ชาโดเกสคอร์รัปชัน
โอม
โอม
เวทรักษา
แฟนทอมเบกล้องรัติการ ดูดวิญญาณ
ไลฟ์ไฟ อย่าโกรธกันนะ โอมออลเฟเวอร์โอมเวทรักษา ไลฟ์ไฟ โอมไลฟ์ไฟ
โอม
ฮิว
คำสาปมรณะชาโดเกส
ออมแสงฟื้นฟู
ไลฟ์เดรน
ควันแห่งแสงสอนแสงจินตนาการพาซิฟาย
โอม
ฮิว
สวับ โอม
ไลฟ์ไฟ
ดูดวิญญาณ โอมเวทตราบาปโอม
โอม ปักษาสวรรค์
มนต์ผนึกแน่โอม
สอนแสงจินตนาการ
คอร์รัปชัน ดูดวิญญาณ
โอมฮิว ควันแห่งแสง โอมสอนแสงจินตนาการ โอม
โอม
พาซิฟาย
ดู โอม Illusion
สอนแสงจินตนาการ
Light Rain
อิลูมิเนตโอมเกราะแสงคุ้มครอง
เฮ้ย ทำได้นะ ช่วยฉันเดี๋ยวนี้ เนตรราตรี
โอม ฮิลโอม
ดู
ไลท์ไฟ
เชฟ บรายโอม
ละอองแสงฟื้นฟู
เอ็กโค
ไลท์ไฟ ออลเฟเฟอร์
โอม
โปรดนะ
ย้ายร่างโอม เงาจงออกมาเนตรราตรี
โอม
ทันราตรี
สอนแสงจินตนาการ
โอม แฟนทอมเบน คำสาปมรณะโอม
เวทรักษา
มนต์ฝันมายา
อิลูมิเนต
ดูดวิญญาณ
ไลท์ไฟ เวทรักษา ไลท์ไฟ ออลเฟเฟอร์ โอม ฮิล พาซิฟายโอมไลท์ไฟ โอมละอองแสงฟื้นฟูเวทรักษา
โอม เวสตาบาทฮาโดเกสบราย
โอม ไลท์ไฟ
โอมคำสาปมรณะ ทันราตรี ดูดวิญญาณ
โอมไลท์ไฟ อิลูมิเนต
เงาจงออกมาเนตรราตรี
ไลท์ไฟ ออกแนวสว่าง โอม
แฟนทอมเบ
พาซิฟาย
เฟิร์สรี ทำได้นะ
โอมเวทรักษาโอม
มนต์ฝันมายา
ไลท์ไฟ
กล้องรัติการ คำสาปมรณะ
เลส
เชฟ ฮาโดเกส
ไลท์ไฟ
ไลท์เรน
ฮิล ไลท์ไฟ โอม
โอม
เลสโอม
คำสาปมรณะโอม
ละอองแสงฟื้นฟู
คอร์รัปชันเนตรราตรีอิลูชัน
รักษาฮิล
ไร ดูดวิญญาณ
สอนแสงจินตนาการออลฮิล